ช่วง News Idol ฤดูของการรับน้องใหม่ยังคงอบอวลตลอดฤดูกาล รายการ News-Campus ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่พลาดการสอบแข่งขัน Admission ด้วยการหาข้อมูล และเป็นสื่อกลางให้น้องๆได้รู้จักมหาวิทยาลัย ที่พร้อมจะต้อนรับ และสามารถประสิทธิ์ประสาทวิชา ให้กับคนที่เข้ามาศึกษาไม่ต่างจากมหาวิทยาลัยของรัฐบาล กับมหาวิทยาลัยเกริกแห่งนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ประจำปี 2556 ของมหาวิทยาลัยเกริก โดยบรรยากาศของงานก็เหมือนกับที่อื่นๆทั่วๆไป น้องใหม่หรือว่าเฟชชี่ก็ยังคงสดใส สมวัย เอาเป็นว่าเราไปรู้จักมหาวิทยาลัยเกริกกว่าที่เคยรู้กับท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัยเกริกคนสวยคนนี้ค่ะ
ค่ะมหาวิทยาลัยเกริกก็มี 5 คณะนะคะ และก็ 1 วิทยาลัย ก็คณะบริหารธุรกิจ นิติศาสตร์ ศิลปศาสตร์นะคะ นิเทศศาสตร์ แล้วก็วิทยาลัยสื่อสารการเมือง ตอนนี้น่าจะเป็นมหาวิทยาลัยในเมืองนะคะ ที่เหมือนกับเป็น city campus ที่ ให้ความรู้ให้กับนักศึกษาในภาคปกติ และยังเป็นภาคพิเศษภาคสมทบที่เราสอนเสาร์อาทิตย์ด้วยสำหรับคนที่ไปทำงานระยะหนึ่งแล้วตอนนี้อยากมาเรียนศึกษาต่อก็มีสิทธิ์มีโอกาสที่จะมาเรียนในวันเสาร์อาทิตย์ด้วยเช่นกันนะคะเราก็มีศูนย์ภาษานะคะซึ่งมหาวิทยาลัยเกริกก็มี ชื่อเสียงทางด้านภาษามาเป็นเวลานานแต่เริ่มก่อตั้งเลยโดยท่านอาจารย์ดร.เกริกมครพฤกษ์นะคะซึ่งท่านอาจารย์ดร.เกริกมครพฤกษ์เนี่ยเป็นผู้นำในการนำภาษา จาก BBC เมื่อในอดีตนะคะเข้ามาสอนในประเทศไทยเลยนะคะแล้วท่านก็ซึ่งเราผู้เป็นผู้สานต่อนโยบายของท่านก็ยัง คิดพิจารณาในการพัฒนา ทางด้านภาษาเพื่อให้นักศึกษาทุกคนที่มาเรียนที่เกริกเนี่ยได้มีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษไม่ว่าภาษาอังกฤษภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นนะคะเพื่อที่เขาพอก้าวสู่ AEC แล้วเนี่ยเขาสามารถนำไปใช้ในการประกอบวิชาชีพของเขาได้ด้วยนะคะ อยากจะฝากบอกนักเรียนทุกท่านนะคะที่ มีแนวคิดว่าอยากจะศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานะคะมหาวิทยาลัยเกริกก็เป็นมหาวิทยาลัยทางเลือกหนึ่งที่ น่าจะเป็น มหาวิทยาลัยที่ ให้ความรู้นะคะและสามารถประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับ น้องๆที่อยากจะเข้ามาเรียนแล้วก็หาประสบการณ์เรามีความพร้อมทุกอย่างศักยภาพทุกอย่างไม่ยิ่งหย่อนไปกับมหาวิทยาลัยของรัฐเลยค่ะและเราก็มีอาจารย์พร้อมที่จะดูแลทุกท่านให้ได้รับความ รู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้แล้วก็ความอบอุ่นได้ เพื่อจะทำให้เขาสามารถจบได้ภายใน4 ปี อย่างที่ใจปรารถนาค่ะก็ขอฝากให้มหาวิทยาลัยเกริกเป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งที่ นักเรียนที่จะคิดพิจารณามาเรียนต่อมาศึกษาต่อด้วยค่ะ
ทุกๆสถาบันการศึกษาสร้างขึ้นมาเพื่อมอบความรู้ให้กับทุกคนที่สนใจ รายการ News Campus ขอใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นสื่อกลางนำเสนอทางเลือกดีๆให้กับน้องๆวัยทีนเพื่อเพิ่มช่องทางการเติบโตเป็นอนาคตของชาติต่อไป และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆที่รายการ News-Campus ได้นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ News Idol แล้วก็หุ่นยนต์ฉายภาพ3มิติของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังที่แนะนำมาฝากคุณผู้ชมเพื่อโชว์ศักยภาพของคนไทยค่ะวันนี้รายการของเราก็หมดลงอีกแล้วนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกเช้าวันเสาร์กับรายการ News-Campus